วัดพระปฐมเจดีย์ ราชวรมหาวิหาร เป็นวัดสมัยโบราณเดิมชื่อว่า วัดพระประถม หรือวัดพระบรรทม องค์พระปฐมเจดีย์มีลักษณะแบบทรงไทย รูประฆังคว่ำสีส้ม สูง 120 เมตร 45 เซนติเมตร จากการสันนิษฐานน่าจะสร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 350 ในสมัยพระอโศกมหาราช ได้ส่งพระสมณทูตมาประกาศพระศาสนาในสุวรรณภูมิ ต่อมาได้มีการปฏิสังขรณ์องค์พระปฐมเจดีย์ในสมัยรัชกาลที่ 4 พระองค์ทรงเชื่อมั่นว่าเป็นพระเจดีย์องค์แรก และเป็นวัดแรกที่สร้างขึ้นในแถบนี้ และทรงพระราชทานนามวัดใหม่ว่า วัดพระปฐมเจดีย์ สาธุสาธุครับ